ค่ะเพื่อนๆและ FC ที่รักของ yaiban อันสิพาไปเบิ่งอัน ผู้มาส่งน้ำแข็งไหมค่ะดีดีล้างถังให้พร้อม <laughs> มาสิพาไปล้างถังให้พร้อมเด้อค่ะลูกน้องไผนี่ของอีหยังนี่ กิมซุนไอเนาะโอ้ยล้างถังให้พร้อมค่ะเบิ่งแน่ อันเล่าล้างถังเหลียวมากก็เลยเห็น <laughs> ล้างถังให้น้ำมึงแน่เห็นบ่ค่ะพี่น้อง ล้างถังให้พร้อมเด้เออดีดี อันน้ำแข็งเบิดบันเจ้าของร้านว่าทันมาเด้ค่ะนี่เจ้าของร้านว่าทันมาอยู่ <laughs> yaiban ผ่านมาเห็นพอดีเห็นเพิ่นล้างให้ไหมดีดี ใจดี ซื่อสัตย์และอดทนพนาลาวา เราเห็นถังมันสกปรกแล้วก็ล้างให้ผู้มาส่งน้ำแข็งค่ะนี่ เนาะขยัน กิมซุนไอแม่นบ่กิมซุนไอติเนาะกิมซุนกิมซุนเนี่ย ล้างถังให้พร้อมค่ะพี่น้อง มีบ่อยู่ทางบ้าน ทางบ้าน FC มีบ่ผู้ล้างถังให้ นี่มาเอิ้นเอาเล่าเด้อนี่เล่าล้างถังให้พร้อม <laughs> เห็นบ่ค่ะพี่น้องเห็นบ่ค่ะ เห็นบ่ ล้างถังให้พร้อมโอ้โอ้บังบังจักหน่อยเอาเอาเอาให้เห็นก่อน ให้เห็นหน้ากันอยู่ไสล่ะ มันเอาทางนี้เนาะค่ะเนาะก็เลยบ่ค่อยอัน สิเห็นบ่พี่น้องสิเห็นบ่นี่ นั่นแบกมาใส่แล้วนั่นล้างถังให้เรียบร้อย มื้อนี้เอาจักสอบมื้อนี้
ฮะ
เอาเต็มถังที่ยายว่า
จักบ่เห็นเพื่อนครับ
บ่เห็นเพิ่นจังไปบอกทีหลัง เงินเราก็บ่ยากเออเราน้ำแข็งใส่แล้วมื้อรุ่นเราจังมาเก็บ <laughs> บางเที่ยวว่ามัน10สอบพุ่นติ อันสำบายแล้วใจดีไหมค่ะนี่แม่ผู้นี้แม่ก็เลยเห็นเรา เออบ่ได้เป็นเจ้าของร้านค่ะกายมาเห็นเพิ่นล้างถังก็เลยถาม เพิ่นก็ว่าเพิ่นล้างถัง นี่ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ใจดีค่ะใจดี คนจังหวัดใดเจ้า โอ้คนนครพนมมีหน้าเว้าม่วนเนาะ เว้าไทยๆลาวๆล่ะม่วนๆนครพนมพันซ่านอ้ายเราอยู่นครพนมเรามาเฮ็ดงานอยู่นี่หม้องเจ้า มาเฮ็ดงานอยู่ไสนี่ร้อยเอ็ดบ่
อยู่ยางตลาดครับ
อ๋ออยู่ยางตลาด มันแน่ล้างถังให้พร้อม
ผมอยู่สาขายางตลาด
บาดมื้อใดอันเจ้าของร้านเพิ่นบ่ทันจ่ายเงินแล้วก็สิไปบอกไว้มื้อรุ่นแล้วเขาเจ้าก็จังจ่าย ลางเที่ยว10สอบ เพราะว่าเจ้าของร้านบ่มาง่ายร้านนี่ เราค่าเฮ็ดเวียกเงินอยู่ดีดีค่ะ นี่พอแล้วติครบแล้วติ
ยังครับ
มันเป็นจักสอบบัดนี้
สี่ครับห้าสองครับ
4สอบ5สอบนี่
ครับผม
เออนี่ล่ะค่ะคนใจดีเด้นี่ ใจดีล้างถังให้ด้วยวันนี้ <laughs> คนใจดีหาได้ยากเด้อค่ะ นี่ให้เพื่อนๆเบิ่งให้ FC เบิ่งจักเห็นหน้าบ่เห็นเพราะว่าเป็นฟางทางนี่ มันอันนี้
แดดซ่อง
แม่นมันแดดส่อง ครบแล้วเป็นหาสอบติ
ครับเมื่อวานนี้สี่เป็นเก้าครับ
ก็เป็นเก้าแล้วเห็นบ่เอาเดี๋ยวบอกเจให้บางเที่ยวเขาก็ลืมเด้อ
ครับผม
เขาก็ไม่ได้บอก <laughs> แต่ว่าเราก็บ่ยากยายนั่น ยายเจ เห็นบ่ค่ะ เห็นคนใจดีบ่ <laughs>
ละเอียดเอาบ่ครับนะ
หืม
ละเอียดเอาบ่ครับ
เอาเอียด เอาเอียดอันนึงซะ อันนี้เป็นร้านลูกชิ้นค่ะ ของลูกสาว นี่มาคืนลูกชิ้นให้เขา มาคืนลูกชิ้น